ขอต้อนรับเข้าสู่แซ่บ NEWS ค่ะ ลุคบ้านๆไม่ได้เห็นกันบ่อยๆ สลัดลุคนางเอก เธอคนนี้ไม่ห่วงสวยยืนกลางแดดเที่ยวจตุจักร เป็นอีกหนึ่งนางเอกสายฮาขวัญใจของใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้สำหรับโบเมลดาสุศรีที่ตอนนี้เธอนั้นได้ผันตัวเองมาเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 3 เต็มตัวแล้ว และในตอนนี้ได้เป็นที่ทราบกันดีว่าโบเมลดานั้นกำลังปลูกต้นรักอยู่กับพระเอกรุ่นพี่อย่างอาเล็กธีรเดช แถมยังเป็นที่ถูกอกถูกใจของแฟนคลับด้วย ล่าสุดใน Instagram Account โพลิพัสจัดให้ ได้โพสต์ภาพของโบเมลดาที่กำลังยืนกินลูกชิ้นอยู่กลางแดด และคาดว่าเธอนั้นน่าจะเดินไปเที่ยวที่สวนจตุจักร โดยโพสต์ดังกล่าวระบุว่า ใครจะไม่บอกว่าแอบเห็นใครไปเดินจตุจักร แดดที่ว่าร้อนแรงก็พ่ายแพ้ความหนุ่งหนิงกรุบ อุ๊ย แฮชแท็กพูดได้ไหมพี่จี้แฮชแท็กท่องเอาไว้ฉันยังเหลือพี่เกด @bo_melada @bomelada ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ ฟังแซ่บ NEWS ทุกวันสนุกสนานไปกับแซ่บ NEWS กดไลค์กดแชร์ให้กับแซ่บ NEWS ด้วยจ้า